มื้อดึกค่ะ มื้อดึก เพิ่งอาบน้ำแล้ว มีความรู้สึกว่า อยากกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อโกเด้ง มาเริ่ม เอาที่สั่งเสียงมันวะที่สั่งสีขาวทำไมมันมีเหลือง ปิดขาปิดขากันเลย ข้ามกันไป มา ไปเติมเครื่องปรุงมาเพิ่มละ มันต้องบกพริกแบบ เครื่องปรุงให้มาไม่พอนะคะ ปรุงไม่ถึง ต้องไปปรุงเพิ่ม ซิม อืม ได้ เริ่มเลย เตี๋ยวเนื้อ เตี๋ยวเนื้อเปื่อย หอม โหระพา อดใจไม่ไหวค่ะ สั่งก๋วยเตี๋ยวอันก๋วยเตี๋ยวพวกในติ๊กต็อกมาว่าเสร็จกินเห็ดคลิป อดใจไม่ไหวค่ะ สั่งมากินแล้ว หิว อยาก ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวนาน กรอบ กรอบสะใจ บักพริกสื่อเป็นสำเร็จรูปแบบ ในท็อปในซูเปอร์อย่างเงี้ยมันบ่เผ็ดนะมันต้องบักพริกขัวเอง บักพริกบานๆขัวเอง อันนี้ไม่สะใจเลย ร้านนี้ได้เยอะว่ะ เอาสงสัยเขาใส่ผักหวาน ก๋วยเตี๋ยวมากินเส้นวุ้นเส้นเส้นเล็กต้องกินอยู่ร้านถ้าสั่งกลับบ้านจะกินเส้นหมี่ขาว แล้วก็วุ้นเส้นแค่นั้นนะ เส้นเล็กเวลาสั่งมากินสั่งกลับบ้านอ่ะมันติดกันเนาะมันบ่แซ่บ มันต้องกินที่ร้าน ทำเสร็จกินเลยหรือบ่หันต้องใส่ถ้าสั่งเส้นเล็กมากินบ้านต้องใส่น้ำแล้วก็ปรุงมาเลย ชอบสั่งร้านนี้เพราะว่า เขาให้ผักเยอะ เธอ ปกติบางร้านเขาสั่งกลับมากินเฮือนอะ บางร้านไม่ให้ผักเลยนะ บางร้านเขาก็บ่ให้ตะเกียบร้านนี้ให้ดูผัก กินไปแล้วตั้งหลายอะ กับหมูกรอบสะใจ เนื้อโหระพา โหระพาสวยสดอ่ะ อืมเนื้อไม่ค่อยเปื่อย สั่งเนื้อเปื่อยแต่เนื้อไม่ค่อยเปื่อย ตอนนี้อยากทำคลิปยาวๆนะคะแบบ สิบนาทียังสี่ขึ้นไม่เห็นเขาเฮ็ดกันอ่ะ แต่มีความรู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งเป็นคนบ่ค่อยมักเบิ่งคลิปยาวคือกันก็เลยต้องเฮ็ดคลิปสั้นๆ อยากเฮ็ดคลิปยาวแล้วเขาหนาเบื่อใช่ไหม คอนเทนต์เราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายไลฟ์สไตล์ กินอย่างเดียว ตอนนี้เป็นคนชอบทำอาหารนะส่วนมากจะเป็นคลิปแต่เป็นคลิปเฮ็ดกับข้าวนี่แหละเป็นคนมักเฮ็ด แล้วก็มักกิน มักเฮ็ดให้คนอื่นกินพอ ขออนุญาตไปกินต่อนะคะ อืม